จ้าสวัสดีจ้า ที่มามากินข้าวนำเดี๋ยว วันนี้ได้อัน แจ่วบองพี่น้อง แจ่วบองน้องอันเน็ตคนเชียงใหม่เอาเฮ้อเราสั่งมาแหละ เราวะมันเผ็ดสีซะ เรากินไม่ได้ ก็สั่งมาอย่างดีนะ เอออย่างดีเลยนี่ เราว่ามันเผ็ดแห้ง นี่วันนี้ก็ได้ อันนี้ละ radish ที่ซื้อมาอันมื้อก่อนนั่นละบรอกโคลีนึงไก่แล้วก็ไข่ หิวแฮง คือเจ็บอื้อหือ เรากินไม่ได้แล้วมันเผ็ดเฮามากตั้งหลายนี่นะโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเน็ต thank you หลายๆเลยค่ะ ต้องเอาภาษาเหนือดอก ขอบคุณเจ้าน้องเน็ตคนเจียงใหม่ให้มา อือหือ ความนัว ความเจ้มจน แจ่วบองสุกนะ อืม น้องเรามีกินดิบ โอ้ย นัวขนาด เป็นนั่นเลยทางบ้านเฮาผ้าเดียวอัน ตกกาแล้วบ่ อัน แม่อันคุณพ่อกับคุณแม่ค่อยนะ เพิ่นว่า โอ๊ย ปีนี้นะ ว่านเอา ว่านแหละว่านเข้าไปน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมไปซะเลยทิ่มมานี่ ได้อันนั้นตกกาใหม่เพิ่นว่านี่มันน่าจะได้กินอยู่บ่มันได้กินข้าวกับเราอยู่บ่ นี่ล่ะจ้ามื้อนี้วันศุกร์ เอ็ดงานกะเช้าเป็นมื้อสุดท้าย อืม เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเข้ากะบ่าย แล้วก็หยุดหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ กลับไปเอ็ดกะกลางคืนเลย อืม ก็โอเคนะ ค่อยว่าเผ็ดกลางนะน้องเราเป็นคนไม่กินเผ็ด ทรงนี้ก็คืออย่างอะได้เอ็ดคลิปออกมาได้เลยจ้าเพราะว่ารู้สึกว่า รู้สึกคัก <laughs> เอ็ดไปมากอะอะคือคัก ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อ อืม คือว่าคัก น้องเห็นออกมาได้เลยเนาะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คนได้ subscribe แค่สิบแปดคน <laughs> ค่อยก็ไม่ยอมแพ้ <laughs> ค่อยไปเรื่อยๆ อืม ครับ อืม อร่อย มื้ออื่นวันเสาร์กะ เลี้ยงลูกจ้ะ แฟนเราไปเอ็ดงาน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอันเอ็ดกะกลางคืนแล้ว เรากะ อะไรได้เอ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์น้อยลงเพราะว่าเราก็ได้ทำงานเต็มวันเนาะ จันทร์ถึงศุกร์นี่ค่ะ ก็เลยได้ใช้เวลานำเดียวหลายขึ้น เดี๋ยว วันเสาร์ที่อ่ายี่สิบแปด เราได้ไปงานแต่ง ยังไม่ทันได้ชุดอยู่ ชุดเลือกก็เชื่อไม่ได้ แน่นขนาดยังให้ไปหาชุดใหม่ เดี๋ยวยังมาเก็บบรรยากาศงานแต่งเมื่อเบิ่งนะจ๊ะ งานแต่งแบบอังกฤษอังกฤษ เขาเซิ้นไปพิธีเสาพร้อมนะ ช้าบ่าย ตอนย่ำมาแรงก็ละเป็น กินเล้งเนาะ อันเมื่อเช้าเขาพิธีการ เขาอะไร ไม่ไก่จะมองอยู่เธอเด้อ ประมาณว่าอีอำเภอหนึ่ง ตอนแรกว่าเราอันจองโรงแรมจ้ะไปเห็นค่าโรงแรม สองร้อยกว่าปอนด์อืม ก็เลย เดี๋ยวค่อยละขับกลับเองสามีแต่เป็นคนขับไปแล้วค่อยละค่อยละไม่ดื่ม ค่อยละขับมาเฮิน วางแผนเดี๋ยวว่าจะทันปะ อาทิตย์หน้าอันยุดอาทิตย์นึงกะ ไม่ได้แผ่นไปเลยนะ ว่าเราพาลูกไปหั่นไปนี่กะ ไม่ได้จ่อง <laughs> มันมองเลยกะคือว่าเต็มหมด เสียงมันก้องๆเนาะ เฮิรนไม่ได้ประมาณ เป็นมุมใหม่มันใครเข้าไปนะครูทำทางนี้ ซื้อขากล้องมาใหม่ อืม ลงทุนนะ <laughs> อันขากล้องอันเก่านะมันซื้อตอนเมาไง มันปรับเนี้ย อืม อันนี้ใครอยู่ อันนี้ใครเนี่ย เอาละจ้า อืมเขาก็เถอะ อืมเขาจะไปกินข้าวแล้วไปแจ่วบองแล้วก็นะจ้า อันทึมเด้อ กดติดตามมาค่อยนะเด้อนั่นเลิกกันดิ <laughs> ยังหาตั้งเจอเอ็ดคลิปนั้นท่านี้ลาเด้อจ้าลาไปก่อนเด้ออยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อสวัสดีจ้า